ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1%ในทุกๆวัน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากสำหรับทุกคนครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนถึงตัดสินใจไปทำงานเป็นมิจฉาชีพ Call Center ที่สำคัญกว่านั้นทำไมพวกเขาถึงทำต่อไปได้โดยไม่รู้สึกผิด ผมได้ข้อมูลจากรองศาสตราจารย์ ดรธานีชัยวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์ ที่อธิบายกระบวนการทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนเบื้องหลังอาชญากรรมทางการเงิน และเชื่อไหมครับว่ามันเริ่มต้นจากสิ่งที่ฟังดูธรรมดามาก อย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่า Call Center แก๊งหลอกลวงนี้ไม่ใช่แค่คนเดียวที่ทำผิด มันเป็น organized crime หรืออาชญากรรมที่มีการจัดการในรูปแบบองค์กร พูดง่ายๆคือ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนบริษัททั่วไป มีโครงสร้าง มีการแบ่งหน้าที่ มีระบบการทำงาน มี HR มีการ training แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือการหลอกลวงผู้คน ซึ่งถ้าเราดูแค่ผิวเผิน เราอาจจะคิดว่าก็แค่คนโลภอยากได้เงินง่าย ๆ แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากครับ มาดูปัจจัยแรกที่ทำให้คนตัดสินใจเข้าไปทำงานแบบนี้ แน่นอนครับ เงินเป็นแรงจูงใจสำคัญ แต่นั่นยังไม่พอ อีกปัจจัยสำคัญคือ ความเสี่ยงที่จะถูกจับ คิดดูนะครับ Call Center ส่วนใหญ่ตั้งอยู่นอกประเทศไทย ทำไมนะเหลือ เพราะมันลดความเสี่ยงที่จะถูกจับได้มาก ลองนึกภาพว่าถ้าคุณทำผิดในต่างประเทศ โอกาสที่ตำรวจไทยจะข้ามไปจับ มันยากกว่ามาก และถ้าถูกจับจริง ๆ ก็ไม่มีใครในหมู่บ้านบ้านเกิดรู้ นี่คือการปลดล็อกเบื้องต้นแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าแค่เงินเยอะกับความเสี่ยงน้อยทำไมทุกคนไม่ไปกันหมดล่ะ นี่แหละครับที่น่าสนใจ มนุษย์เรามีสิ่งที่เรียกว่า moral cost หรือต้นทุนทางจิตใจ พูดง่ายๆ คือ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ทำให้เราไม่อยากทำร้ายใคร และองค์กรมิจฉาชีพเหล่านี้ พวกเขามีกระบวนการที่แยบยลมาก ในการบิดเบือน ความรู้สึกนี้ กระบวนการแรกเรียกว่า rationalization หรือการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ลองจินตนาการว่ามีคนมาชวนคุณทำงานนี้ แล้วเขาเริ่มพูดถึงความลำบากของครอบครัวคุณ พ่อแม่แก่แล้ว ต้องการเงินรักษาตัว ลูกกำลังเรียนหนังสือ แล้วเขาก็บอกว่า คนที่เราจะไปหลอกน่ะ พวกเขามีเงินเหลือเฟือ แค่ 3-4 ล้าน ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาลำบากหรอก เห็นไหมครับ พวกเขาไม่ได้พูดว่ามาโกงกัน แต่พูดว่ามาช่วยครอบครัวของเรา นี่คือการบิดความดีสาธารณะมาเป็นความดีส่วนตัว กระบวนการที่ 2 moral disengagement หรือการตัดขาดความเชื่อมโยงกับเหยื่อ พวกเขาจะพูดว่า คนที่มีเงินเก็บหลายล้าน เขาคงได้มาจากการเอาเปรียบคนอื่น กดขี่แรงงาน หรือไม่ก็ เขามีลูกหลานดูแล มีเงินในหุ้นอีกเยอะ ไม่เป็นไรหรอก การทำแบบนี้มันทำให้เหยื่อกลายเป็นแค่ตัวเลข ไม่ใช่มนุษย์ที่มีความรู้สึก กระบวนการที่ 3 diffusion of responsibility การกระจายความรับผิดชอบ นี่คือเทคนิคที่ฉลาดมาก องค์กรจะแบ่งงานเป็นส่วนๆ คนใหม่ อาจแค่ทักทายเบื้องต้น ไม่ได้หลอกใคร แค่สร้างความคุ้นเคย พอทำไปสักพักเลื่อนขั้น เริ่มพูดคุยลึกขึ้น แต่ยังไม่ได้ของเงิน แค่สร้างความเชื่อใจ สุดท้าย คนที่ปิดดีลจริง ๆ เป็นคนอื่น เราจึงรู้สึกว่า ผมไม่ได้หลอกใครนี่ แค่คุยเฉยๆ และกระบวนการสุดท้าย dehumanization การทำให้ไม่เห็นเป็นมนุษย์ พวกเขาจะพูดแต่ตัวเลข วันนี้ได้กี่เคส ยอดเท่าไหร่ ทะลุเป้าหรือยัง ไม่มีใครพูดถึงความเดือดร้อนของเหยื่อ ไม่มีใครพูดว่าวันนี้หลอกใครมาบ้าง ที่น่ากลัวคือกระบวนการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ใน call center ลองคิดดูนะครับ บางครั้งในองค์กรทั่วไป เราก็อาจถูกกล่อมเกลาแบบนี้เหมือนกัน เมื่อเราเห็นแต่ตัวเลข KPI ยอดขาย แต่ลืมคิดถึงผลกระทบต่อลูกค้า เมื่อเราหาเหตุผลว่าทุกคนก็ทำกัน หรือบริษัทก็เอาเปรียบเราอยู่แล้ว นี่คือสัญญาณเตือนที่เราต้องระวัง อาจารย์ธานีเน้นว่า คนโกงไม่โง่ และต้องฉลาดกว่าคนทั่วไปหนึ่งก้าวดังนั้นการป้องกันตัวเองไม่ใช่แค่ระวังไม่ให้ถูกหลอก แต่ต้องระวังไม่ให้ตัวเองถูกชักจูงไปในทางที่ผิดด้วย เพราะบางครั้งเราอาจกลายเป็นคนที่เราไม่รู้จักโดยไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญที่ผมอยากฝากไว้คือ ให้ตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราถูกบอก ถูกสอน หรือถูกชักจูง ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในสังคม หรือแม้แต่ในครอบครัวก็ตาม ถ้ามีใครพยายามบิดเบือนความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเรา ให้รีบหยุดและคิดทบทวนจำไว้นะครับ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องมีข้อแม้ ไม่ต้องหาข้อยกเว้น ถ้าต้องหาเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมสิ่งที่ผิดถึงดูเหมือนถูก นั่นคือสัญญาณอันตราย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ